สาธุ ใบปรวนานะคะ สาธุ
ฟังโอวาทนิดหนึ่ง การสั่งสมบุญ เป็นงานสำคัญงานหนึ่งของชีวิต งานทำมาหากินหาเลี้ยงชีพ ประกอบทำมาหาเลี้ยงชีพต่างๆ ก็เป็นงานอันหนึ่ง งานสั่งสมบุญก็เป็นงานอันหนึ่งสำหรับชีวิต ก็พูดให้ฟังนิดหน่อยว่าที่จริง มันมีคนถาม มาเมื่อ 3-4 วันก่อนว่า หลวงพ่อผมอ่านหนังสือ สังสารวัฏของหลวงพ่อ แล้วมีความสงสัย ว่า ภิกษุที่บรรลุโสดาบัน หรือใครก็ตามที่บรรลุโสดาบัน ก็จะ นาก็จะละ สังโยชน์ได้3แต่หลวงพ่อ ไม่ได้พูดถึงสอง สังโยชน์ เพราะเหตุไร เขาถามดีมาก ถ้าพูดก็ยาวทีนี้ <laughs> มันไม่ใช่15 นาที <laughs> ฉะนั้นก็เอาไว้ก่อน <laughs> คิดว่า จะนำตัวนี้มาพูดให้ฟัง ก็เป็นนั้นว่า พักไว้ก่อนนะต้องพูดก็ต้องให้มันจบ ถ้าไม่จบก็ไม่ได้ ค้างคาก็เป็นนั้นว่า วันนี้พวกเราได้มาประกอบกิจกรรม สั่งสมบุญให้เกิดได้มีขึ้นแก่ตน ตนในที่นี้ก็หมายถึง ถ้าเป็นงานบุญ ก็คือ ตัวรู้คือจิตคือใจนี่แหละ คนที่ผู้ที่สั่งสมก็คือตัวจิตตัวใจนี่แหละสั่งสมร่วมกับทางกายทางวาจา ร่วมกันสั่งสมบุญ ผู้ที่ได้รับ ก็คือ ใจ เป็นหลัก ส่วนกายก็มีผลพลอยได้ ในการทำบุญนั้น ในช่วงที่มีชีวิตอยู่ หลังจาก การตายมาถึง บุญทั้งหลายแหล่ที่เรากระทำร่วมกันกับทางกายทางวาจานี่นะ ตัวรู้หรือจิตนั้นสะสมเก็บงำความดีเหล่านั้นไว้ที่ตัวรู้นั่นแหละ แล้วก็เขาก็จะไปขยายผล ให้เราให้ผู้กระทำความดีนั้น ไม่ว่าจะเป็นความดีความชั่วนั่นแหละนะ แต่ในที่นี้เราพูดถึงความดี ก็จะไปขยายผลให้ ตัวรู้ ได้รับผล ที่เป็นความสุข ความเจริญ ใน ภพต่อๆไป ถ้าเป็นบุญ ที่ สำลอก กิเลส พูดง่ายๆว่าจะเป็นความดีที่เป็นสามารถสำลอกกิเลสได้ ในการกระทำความดีนั้น มันก็จะสำลอกกิเลส ในขณะนั้น รู้ ไปถึงไหน ในเรื่องของการละการถอนกิเลส พูดง่ายๆปัญญา รู้ไปถึงไหน มันก็ถอดถอน กิเลสเครื่องเศร้าหมอง ของใจในทันที ไม่ได้รอไปชาติหน้านะ ไอ้ตัวนี้นะ ฉะนั้นการสะสมคนสั่งสมความดีจึงเป็นงาน ที่พวกเราจะต้องทำต่อไป ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็พยายามที่จะต้องสร้างคุณงามความดีเหล่านี้ เพราะพวกเราหมายถึงปุถุชน เราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อีกต่อไป ไม่มีจำกัด ว่ากี่ภพกี่ชาติ นั่นก็คือเราต้องอาศัย ความดี ที่เราสะสมไว้ในปัจจุบันคือความเป็นมนุษย์นี้ เท่านั้น ถ้าเป็นภพอื่นๆก็ทำความดีไม่ได้ ทำความชั่วก็ไม่ได้ ภพอื่นๆนอกจาก ความเป็นมนุษย์นี้ ไปรับผล ของความดีและความชั่ว เท่านั้น ฉะนั้นภพ ต่างๆใน การเวียนว่ายตายเกิดของพวกเรา มีอยู่31ภพภูมิ เป็นภพภูมิ20 30ภพภูมิเป็นการรับผลของความดีหรือความชั่ว ฉะนั้น เราต้องมีความตระหนัก ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ ตระหนัก ว่าเราจะต้องสั่งสมความดี เราในที่นี้คือใคร อันนี้ก็จะพูดเป็นเรื่องที่สองคิดไว้อยู่แต่วันนี้ก็ไม่พูดละเวลาน้อย เราในที่นี้ก็คือ ตัวจิตตัวรู้นั่นแหละ เป็นเรา ในเรื่องของการสั่งสมความดีแต่เรา ในความหมายของ ชีวิตก็คือกายกับใจ เราในความหมายของการสะสมสั่งสมความดีก็คือจิต นะ ฉะนั้นเราจึงมีสองเรา ในการดำรงชีวิตเราจะต้องสร้างประโยชน์ให้เราทางกายนี้ด้วย สร้างประโยชน์ให้แก่ใจ คือจิตหรือตัวรู้ของเรานี้พร้อมๆกันไปด้วย เพื่อ การดำ เวียนว่ายตายเกิดของพวกเราของทุกท่านนั่นแหละ จะไปเกิดในสถานที่ดี มีความสุข ในการเวียนว่ายตายเกิด ตามสมควรแก่คุณงามความดีของตน ต่อไปนะ ก็เป็นนั้นว่าขออนุโมทนา ส่วนกุศลที่พวกเราทั้งหลายได้มาประกอบกิจกรรม สั่งสมบุญในครั้งนี้ ขอคุณงามความดีเหล่านี้จงเป็นปัจจัย ให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญ ทุกๆด้านในการดำรงอยู่ของชีวิตสืบไปชั่วกาลนาน ลำดับต่อไปก็รับพรนะ